พี่ๆช่างพี่ๆผู้รับเหมานะคะถ้าหากว่า
สวัสดีครับ สวัสดีเอฟ
อยากจะได้รถขุดขนาดกลางนะคะที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนหัวง่ายหรือใช้กับงานยกท่อนะคะรวมไปถึงลุยงานสวนนะคะตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะคะแล้วก็จุดเด่นเลยนะคะตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับปั๊มไฮดรอลิกนะคะเป็น double นะคะแรงดินไม่มีแผ่วค่ะ
ซีทุกท่านครับผม อ่าวันนี้ เรามาที่งานเปิดตัว รถขุด ขนาดเล็กครับผม ในเครือของโคมัสุนะฮะ วันนี้โคมัสุนี่ นำเข้ามาโชว์นี่สองคันด้วยกันนะครับ นี่ครับ ในงานนี้ก็
ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยก็จะใหญ่กว่านะคะเพราะฉะนั้นราคาก็จะขยับขึ้นมานิดนึง
มีการ เลี้ยงต้อนรับ ลูกค้าครับผมมาลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะครับ
นะคะยังไงสอบถามกับพี่ๆเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ที่สนใจรถขุดนะครับผม โอ
ขยับขึ้น้มานิดนึงค่ะจากพีทีสามสิบนะคะแต่ว่าก็ยังตอบโจทย์แล้วก็
โคมัสุนี่เขา มาตรฐานนะครับมาตรฐานระดับโลกนะ
ใช้งานได้อย่างดีเช่นเดียวกันนะคะทั้งสองรุ่นเนี่ยก็บอกว่าเป็นสองรุ่นที่ไม่ว่าจะไปออกงานที่ไหน
สินค้าของเขานี่ สุดยอด แน่นอนนะครับผม ก็สองคันนี้ก็เปิดตัว
ได้รับความสนใจเนาะแล้วก็
รุ่นสามตันนะครับสามตันแล้วก็รุ่น
จองทุกงาน เนาะรอบที่แล้วก็บอกว่าได้รับจองถล่มทลายมากๆนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยในเรื่องของราคาค่ะเราบอกแล้วนะคะว่าวันนี้เนี่ย
สี่ตันครึ่งนะครับผมนะครับ นะ รุ่น รุ่นสามตัน รุ่นสามตันนี่ก็จะ
ราคาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเนาะสำหรับการซื้อสินค้านะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
เป็นตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะ อ๋อตัวนี้นะครับ
เราให้ส่วนลดที่ดีเกินคาด ใช้คำนี้แล้วกันนะคะให้ส่วนลดที่ดีเกินคาดดีแบบ
เขามีอะไรให้บ้างครับผมอ๋อรุ่นนี้เขามีลาย
ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าโคมัสสุจะให้ส่วนลดเยอะขนาดนี้
ลาย piping มีให้มาให้นะครับผมมีมาให้นะครับ
และสองเลยค่ะเรามาพร้อมกับการดูแล
นะ อ๋อ นี่
การรับประกันหลังการขายแบบยาวๆค่ะในขณะที่ราคาลดค่อนข้างเยอะแต่เราไม่ได้ลดสเปคลดฟังก์ชันไม่ได้ลดอะไรเลยทุกอย่างยังคงให้ลูกค้าแบบเต็มที่
นะครับรุ่นสามตันก็ ใช้เครื่องยนต์ สามสูบนะครับผม นะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูเครื่องยนต์นะครับผมดูรูปลักษณ์ของเขาก่อนนะครับ
เหมือนคุณซื้อราคาเต็มแต่จริงๆแล้วคุณซื้อในราคาส่วนลดพิเศษ
อ่า roller นี่
เนาะและอย่างที่บอกเลยว่าในเรื่องของการดูแลหลังการขายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทีมช่างทีมอะไรหรือว่าพี่ๆเซลล์เองค่ะ
ให้มา สี่ลูกด้วยกันนะครับผม roller นะครับ นะ ก็จะมี อ่า ผานดันผานหน้านะครับผม
ดูแลทุกๆคนแบบระยะยาวจริงๆนะคะ
อ่า มีมาให้ด้วยนะครับ
มีปัญหาติดขัดตรงไหนอะไรยังไงนะคะเรามีศูนย์ซ่อมเรามีโชว์รูมยี่สิบสามสาขาทั่วประเทศแล้วในจังหวัดบุรีรัมย์เองนะคะเราก็มีศูนย์บริการท่านเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลใจเลยค่ะถ้าหากว่าวันนี้ท่านจำเป็นที่จะต้องใช้
โอ้ภายในก็ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผมภายในของเขานะครับ นี่ ภายในนะครับผม นะ เป็นห้องแอร์ปรับอากาศนะครับผมตัวนี้นะครับ
รถขุดขนาดเล็กคันนี้ไปที่ไหนก็แล้วแต่เอาเป็นว่าเรามีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศไทยนะคะไว้วางใจได้เลยค่ะโคมัสสุของเรายืนหนึ่งจริงๆในเรื่องของการบริการหลังการขายเนาะแล้วเราเนี่ย
ระบบ แอร์นะครับ นี่ เออใช้ได้ครับผมใช้ได้ภายในนี่ สวยงามโอโถงกว้างขวางมีระบบ
นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยในเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยี
อ่า อะไรบ้างนะครับผมนี่ภายในนะครับ
นะคะการพัฒนาในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานต่างๆยืนหนึ่งอยู่แล้วนะคะอยากให้ทุกท่านได้ทดลองเปิดใจนะคะสำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยมีโคมัสสุอยู่ในบ้านนะคะวันนี้ลองดูหรือใครที่เคยใช้โคมัสสุอยู่แล้วนะคะท่านสามารถเป็นอีกหนึ่งเสียงได้ที่จะการันตีว่า
เครื่องเสียงมีไหมนะครับ ระบบนะครับ ระบบระบบ ระบบ อ่า ควบคุมนะครับผมเครื่องเสียง ยู เอสบี นะครับผม มีเข้ามาหมดนะครับ นะ ภายในนี่ก็กว้างอยู่นะนะครับ
รถขุดของเราใช้งานง่ายตอบโจทย์จริงๆคุ้มค่าคุ้มราคามากๆค่ะ
กระจกรอบคันนะครับผมภายในกว้างมากนะครับผมนะ นี่ทุกคน
ซึ่งตอนนี้นะคะหลายท่านก็บอกว่ากำลังให้ความสนใจนะคะสามารถที่จะทดลองขึ้นไปนั่งรับชมวิสัยทัศน์ด้านบนได้เลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยอยู่กับทีมงานของทางโคมัสุนะคะหลากหลายท่านเลยค่ะก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะอย่างเช่นวันนี้เนี่ยทำธุรกิจนะคะเกี่ยวกับงานอะไรก็แล้วแต่ตัวนี้ตอบโจทย์ไหมนะคะหรือ
สุดยอดเลยนะ เออ อืม เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า นี่ เอ่อตัวนี้ตัวนี้เอ่อ รูปทรงของเขา ก็จะไม่ยื่นออกจากล้อแท็กใช่ไหม
บางรุ่นเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ได้นำมาจัดแสดงโชว์นะคะท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้
นะ รูปทรงจะไม่ลื่นออกยื่นออกจากล้อแท็กเนาะ เรียกว่าอะไรนะ zero
ขอแค่ จองรถวันนี้ภายในงาน
zero tail swing ด้วยป่ะ <laughs>
ส่วนลดดีเกินคาดแน่นอนค่ะ
เออประตูของเขาก็
พร้อมกันนี้นะคะภายในงานค่ะยังมีบูธอะไหล่นะคะมาจัดจำหน่าย
แบบนี้ครับผม ไหน ปิดยังไงโอ้แบบเลื่อนนะครับผม
สำหรับท่านไหนนะคะที่ใช้โคมัสสุอยู่แล้วนะคะสามารถที่จะเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลย
นะครับ ประตูเขาแบบเลื่อนนะทุกคน แบบเลื่อนนะครับผมเลื่อนปิด
วันนี้ค่ะอะไหล่ของเราให้ส่วนลดสุดพิเศษนะคะย้ำเลยว่าเป็นส่วนลดสุดพิเศษนะคะมีด้วยกัน
โอ้ บานเลื่อนนะครับ โอ้เปิดง่ายปิดง่ายครับผมนะครับ
หลากหลายรายการมากๆนะคะสำหรับตัวอะไหล่ค่ะแล้วก็มีการรับประกันหลังการซื้อไปด้วยนะคะนี่เลยสำหรับอะไหล่ของเรานะคะวันนี้เนี่ย
อืม โคมัสุนะครับผม นะ อ่าข้อดีของเขานะครับผมไม่ยื่นออกจากล้อแท็กนะครับ
ต้องบอกว่านำมาเป็นบางส่วนนะ
รุ่นนี้นะครับ
ไม่ได้เอามาครบทุกชิ้นนะคะถ้าตัวไหน
<laughs> ใช้ในงานแคบๆนะครับผมใช้งานแคบๆตัวนี้
มองดูแล้วไม่มีหาไม่เจอสอบถามทีมงานได้เลยนะคะอะไหล่ของเราทุกชิ้นวันนี้ให้ราคาพิเศษแล้วมีการรับประกันด้วยที่สำคัญนะคะมีบริการผ่อนชำระค่ะเรียกว่าให้ท่านได้สะดวกสบายในเรื่องของการชำระเงินนะคะก็แวะเข้ามาเลือกชมอะไหล่บริเวณทางด้านนี้กันได้เนาะตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีก
อ่าเป็นเครื่องยนต์ของโคมัสุนะสามสูบนะครับผมสามสูบ อ่า อืม อ่าระบบระบายความร้อนก็ จัดวางได้ดีนะครับ นี่ รองอากาศเขาอยู่ฝั่งขวามือนะครับผม นะครับ
หนึ่งความพิเศษแล้วกันนะคะซึ่งบางท่านเนี่ยใช้งาน
หม้อน้ำหม้อออยนะ อยู่ทางด้านขวานะครับผม
รถขุดไปแล้วนะคะอาจจะยังไม่เคยได้เปลี่ยนอะไหล่หรือลองเช็คอะไหล่ยังไง
นะ นะครับ
ลองตรวจสอบดูนะคะว่าบางรายการอาจจะเป็นถึงจะต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ
เข้าท่าแฮะเข้าท่านะครับผม
ว่าเฮ้ยราคาวันนี้ได้เลยค่ะ
ยี่สิบแปดแรงม้าครับผม นะครับ
เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะวันนี้อย่างที่บอกนะว่าพี
พิเศษตัวนี้นะครับผมสามารถ
ซี สามสิบ เอ็ม อาร์สาม
อ่า
เริ่มต้น
ยกหัวเก๋งได้ด้วยนะครับผมรุ่นนี้นะครับ
ล้านนิดๆ เนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะขยับขึ้นมาเพิ่มอีกนิดหน่อย
นะ พิเศษมากครับผม ยกหัวเก๋งได้ด้วย
นะคะในเรื่องของส่วนลด ปัวปัง
ก็เป็นครั้งแรกครับผมที่เราได้ได้เห็นนะฮะโคมัสุ
กับวัยรุ่นใหม่ ปัวปัง ปัวปังนะคะ
รุ่นสามตันนะครับผม
ส่วนลดขึ้นจริงๆนะคะไม่มีลดแบบหลักพันหลักหมื่นไม่มีแน่นอนนะคะโคมัสุให้มากกว่านั้น
นะ ก็ ถามว่า แปลกไหมก็
แล้วก็ย้ำเลยค่ะว่าให้เฉพาะลูกค้าที่จองรถกับเราภายในงาน
ก็ ไม่ต่างอะไรจากค่ายอื่นนะแต่ว่าเขาก็จะมี อ่าตัวนี้ยกหัวได้ครับผม
ค่ำคืนนี้เท่านั้นนะคะถ้าหากว่า
<laughs> ยกหัวเก่งได้ครับผมไม่รู้ยกยากหรือเปล่านะ
หมดค่ำคืนนี้ไปจะมาจองในพรุ่งนี้
นะครับ อ๋อนี่นี่นี่ ยกหัวยกหัวเนาะอ๋อ
สำหรับตัว
อ่าต้องน้อมบูมลงไปเนาะ
สี่สิบห้าเอ็ม อาร์ สาม นะคะเครื่องยนต์เนี่ยโอ้โหมาพร้อมกับพละกำลัง
อืม โอ้โห
สี่สิบจุดสอง แรงม้าค่ะ บุ้งกี่ขนาด ศูนย์จุดหนึ่งสอง คิวค่ะ เปลี่ยนหัวในสี่ขั้นตอนค่ะแล้วก็ระยะขุดลึกสุดนะคะได้อยู่ที่
สุดจัดสุดจัดเลยสุดจัดเลยรุ่นนี้นะครับผม อ่า อ่าสเปคนี้
สามจุดสี่เมตรปั๊มแบบไฮบริดนะคะตัวนี้แรงดีไม่มีแผ่วค่ะ
สเปคนี้ให้บุ้งกี อ่าบุ้งกีตัวนี้สำหรับงาน
ไม่ว่าจะเป็นงานหลังบ้านงานลุยสวนงานยกท่อ
งานท่อได้ครับผมบุ้งกีนะครับผม ลูกค้าน่าจะสามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะเอา
โคกนะคะคันเดียวจบจริงๆนะคะสำหรับสี่สิบห้าเอ็อาร์
ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะครับผมนะ นี่
สี่สาม
อ่ะ เออ
รถญี่ปุ่นแต่ถูกกว่ารถ
อืม
ไทย
นี่
รถคูโบต้า
เออพี่กำเนิดเขาอยู่ที่ไหนนะ
อะไรนะครับ
กำเนิดบ้านเขาอยู่ที่ไหนญี่ปุ่นเหรอ
อันนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นนะอ๋อ
ใช่ครับ ผมถึงงานถ้าญี่ปุ่นชัวร์ๆแท้ๆนะครับ
อืม
เหล็กญี่ปุ่นมันจะดีกว่าเหล็กไทยนะ ครับ
นี่ญี่ปุ่น
อันนี้คือมาญี่ปุ่นทั้งตัวเลยครับ
อ่า
ถ้าไม่พูดหลอกกันนะ ไม่หลอกครับพี่ไม่ไม่มีหลอกครับ พูดถึงเราไม่ได้ว่า
ตอนนี้ค่ะบริเวณ
อ๋อชุด
ร้านนะคะเรามีบริการ
ชุดนี้จะแบบตรงเลยนะฮะ
เครื่องดื่มนะคะเสิร์ฟให้กับทุกๆท่านค่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแบบมีฟองแล้วก็เครื่องดื่มแบบไม่มีฟองนะคะโอ้เห็นแล้วน้ำลายไหลนะคะทางด้านนี้
นะ นี่ครับ
ร้องไห้สินะคะเออ
ตัวนี้นำเข้าจาก
นี่
เนาะตรงนี้
ญี่ปุ่นนะครับ
นำเข้าจากญี่ปุ่น
จะ
ไม่มีผลิตในเมืองไทยครับพี่
ยกมือได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเรามีสาวสวยนะคะเสิร์ฟเครื่องดื่มแบบมีฟองให้กับทุกท่านถึงที่โต๊ะ
ตัวนี้นำเข้าไม่ได้
อ๋อนี่นี่นี่ครับทุกคนนะ
เลย เดี๋ยวอดใจรอสักครู่หนึ่งนะคะช่วงนี้เนี่ย
อ๋อนำเข้านะ ไม่มีผลิตที่เมืองไทยครับผมรถนำเข้านะครับผม
นะคะ
นะครับ
มันจะมีตาม
ใครอยากได้ก็
แต่ว่ารสชาติไม่เหมือนกันนะ
ถ้ารถนำเข้าจากญี่ปุ่นตัวซันรูฟมันจะเป็นกระจกข้างใน
อย่าลืมลงทะเบียนนะ คะท่านไหนที่
อ๋อ
อ่าถ้าเป็นรถไทยมันจะไม่มี
เรามี
อืม
มันจะ
หมวกแจก
อืมอืม
ไม่มีมันมันจะไม่มีกระจกใช่ไหมอยู่
ให้ท่านไหนได้หมวกแล้วบ้าง
ครับ
อ่า
เอ่ย
อ่า
ถ้ารถนำเข้าจะเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่นะ
โอ้ตรงนี้ได้แล้วตรงนี้ได้หมวกยังคะ
ครับไอ้สลูปมีบนด้วยเนาะ
อ่ามันจะมีกระจก
ได้แล้วนะคะ
อืม อืม
ที่ได้หมวกแล้วนะคะเผื่อฝนตก
เพียงแต่ไม่ได้รถใหม่เท่านั้นแหละ ครับ
อ๋อมีสลูปด้วยครับผมสวยงาม
สามารถใส่หมวกได้เลยนะคะ
อันนี้ไฟก็ให้มาแบบนี้เลยใช่ไหมพี่
ไม่ครับ
หรือเราใส่
เอามาติดเอามาติดเองมัน
ติดเพื่อความสว่าง เออ
แล้วนะคะสำหรับงานอมฤตนะคะ
อ๋อ ฮะไม่ใช่
เสียงเหมือนกันเนี่ยเลย
<laughs> เหมือนกัน
มีฟอง
ราคาราคาค่าตัว
ราคาตัวไหนตัวสามสิบ
ตัวสามสิบ
อ่า ราคาตอนนี้หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นลดเหลือ ถ้าถ้าจองภายในงานเหลือหนึ่งล้านหนึ่งแสน
กี่แก้ว
จองภายในงานเอาหลังจากที่เราลงคลิปไปเนี่ยระยะเวลาส่วนลดนี่กี่วันพี่
ขออนุญาตสอบถามนิดนึงเนื่องจากไม่ใช่คนใน
ส่วนลดกี่วัน
อืม
พื้นที่นะคะที่นี่มีด่านไหมคะ
มันต้องจองในงานอย่างเดียวครับตัวนี้
ต้องจองในงานเนาะโอ้โห
ใช่ครับ
จอง
แต่จะจัดไปเรื่อยๆครับ จะมีจะจะจะมีที่จัดไปเรื่อยๆครับ
จัด อ๋อก็ถ้ามีกิจกรรมเอ่อโชว์รถก็จะมีจัดไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ด้านหลังนะคะ
ก็ก็ถ้าลูกค้าสามารถติดตามได้นะครับผมถ้าอยากได้นะ
จี้นะคะถ้าหากว่าท่านไหนอาจจะไม่
หนึ่งล้าน
หนึ่งแสน
ได้ชื่นชอบการดื่มเบียร์นะคะ
หนึ่งแสน
ถ้าจองในงาน
ก็มีบริการ
ถ้าจองในงานนะ
จากหนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น
ให้ด้านหลังนะคะ
จากล้านสองแสนแปดหมื่นนะครับผมถ้าจองในงานในหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับอู้
ตอนแรกคุณพี่บอกว่าอยากกินข้าวแต่พอเห็นเบียร์ปุ๊บ
ราคาโคตรถูกเลย <laughs> ราคา
อ่ะขอขอดริงเบียร์ก่อนนะคะ
ถูกมากครับผมนะ
สักแก้วเนาะอากาศมันกำลังดีใช่ไหมวันนี้
โอ้ ถ้าถ้าราคาปกติก็ล้าน
ล้านสองแปดแต่ว่าถ้านอก
เดี๋ยวขอ
อ่าลดให้ได้เหลือหนึ่งล้านสองแสน
พูดถึง
อ๋อ
แต่ถ้าจองในงานคือหนึ่งล้านหนึ่งแสน
จากร้านปากกานิดหนึ่ง
ครับ รุ่นนี้นี่โปรโปรเป็นไงพี่โปร
นะคะ
ดาวขั้นต่ำ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
อาหารวันนี้ค่ะ
อ่าก็เช็ค
ประกอบไปด้วยกับแกล้มนะคะถั่วลิสง
เครดิตเช็ค
เช็คเครดิตปกติครับ
ทอด
ปกปกติใช่ไหม
ไม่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 ใช่บูโร
ไม่เช็คบูโรไม่ไม่เช็คบูโรฮะเช็คเครดิตปกตินะครับผมนะเอา
และอันนี้คือ ไก่ป๊อปอันนี้สำหรับน้องๆหนูๆนะคะนี่เลยเด็กตัวเล็กๆนะคะมาทานได้เลยสำหรับไก่ป๊อปค่ะ
ก็ ใครอยากได้สามตันนะรุ่นนี้ รุ่นนี้นี่เขานิยมใช้กันนะครับผมก็ต้องเน้นหน่อยนะครับ อ่าเผื่อใครอยากได้แล้วบุ้งกีพี่ให้ให้ขนาดนี้มาหรือว่าสามารถเลือกได้
ยำรวม
ไม่ได้ขนาดเดียวครับ
นี่นะ
อ่า
ขนาดตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้มันมันศูนย์จุดอะไร
และ ท้ายด้วยผลไม้
ศูนย์จุดศูนย์เก้า
ศูนย์จุดศูนย์เก้า
แล้วสี่ห้าแถม
รุ่น
quick coupling
อ๋อเอาเดี๋ยวก่อนอ่าตัวนี้ตัวนี้คือได้บุงกี่ตัวตัวนี้มาเลย
ตัวนี้ตัวนี้เลยครับ
ศูนย์จุดศูนย์เก้าใช่ไหม
ศูนย์จุดศูนย์เก้าครับ
อ๋อแล้วมันสามารถอัพได้ใหญ่กว่านี้ไหมพี่ถ้าพูดตามหลักแล้ว
มีแต่ซื้อของข้างนอก อัพได้นิดหน่อย
อัพได้นิดหน่อยเนาะ
ใช่
อืม อืม โอเค นะครับ อืม อ๋อเขามีเขามี safety safety กระบอกไฮดรอลิกด้วยนะครับ อ่าน้ำหนักโดยรวมแล้วก็สามตันตามสเปคเลยใช่ไหมฮะ
สามตันนิดนิด
สามตันนิดๆเนาะอ๋อ อืม เครื่องยนต์นี่ก็
สามสูบ
สามสูบ direct ไหมพี่
ไดเรกครับไดเรกสามสูบ
สามสูบ direct อ่าระบายความร้อนก็ น้ำหม้อน้ำเนาะหม้อน้ำหม้อน้ำหม้อ
หม้อน้ำ
oil นะครับ เออ เออนี่เขาท่าฮะเอา หนึ่งในงานในงานนี้นะครับผมหนึ่งล้าน หนึ่งแสนนะครับผม <laughs> เออเอา นี่ครับผมเอาหรือว่าใครอยากจะได้ ใหญ่กว่านี้ครับผมใหญ่กว่านี้ก็ประมาณสี่ตันสี่ตันครึ่งนะครับผมนี่ สี่ตันครึ่งนะครับผมนี่ สี่ตัน เอานี่มาดูคันนี้นะครับสี่ตันนะสี่ตันห้า โอ้ใหญ่มากครับผมผมนึกว่าห้าตันนะ แต่ดูช่วงล่างแล้วก็ แหม่กว้างเหลือเกินนะแบบนี้มีดำสองสามคันนี่ใช้คันนี้ได้เลยไม่ต้องใช้แมคโครใหญ่เนาะ
ตัวนี้แถม quick coupling
อืม อืมมี coupling ให้ด้วย
แถมให้ครับแถมให้
ตัวนี้ปรับไฟฟ้าพี่
ไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าด้วยโอ้ ไฟฟ้านะตัวนี้นะครับ ใช้เครื่องยนต์สี่สูบ
ไดเรก สี่สูบ
สี่สูบ direct นะครับอืมเพิ่มกำลังขึ้นมาอยู่ประมาณกี่แรงครับ
ต้องดูเลยครับ
กี่แรง สี่เห็นว่าสี่สิบกว่าแรงเนาะ
ห้า
สี่สิบห้าแรงเนาะ
เฮ้ยโทษทีเดี๋ยวสี่
อ่ะ เดี๋ยว
สามสิบแปดจุดเจ็ด
สามสิบแปดจุดเจ็ดเนาะ อ๋อสามสิบแปดจุดเจ็ดนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นอ่า generation ที่เท่าไหร่แล้วพี่
สามครับ เอ็ม อาร์ สาม
เอ็ม อาร์ สาม เนาะ สองคันนี้
เอ็ม อาร์ สามทั้งคู่
เอ็ม อาร์ สาม ทั้งคู่เนาะ ก็เปิดตัวมานานยังพี่รุ่นนี้
สัก จำปีไม่ได้ก็หลายปีอยู่
หลายปีนะ
ครับ
อ๋อ
เป็นรุ่นล่าสุดที่
แต่เป็นรุ่นล่าสุดเลยอืม นะครับนี่ อ๋อ นี่ ตัวนี้มีแถมมาให้อันนี้แถมในงานหรือว่าแถม
แถมตัดแถมทุกเอ่อเฉพาะสี่สิบห้าเราจะแถม
ทุกรุ่น
Quick Coupling ให้
รุ่น รุ่นนี้จะแถมตัวตัวนี้นะไอตัวนี้เขาเรียกว่าเอ่อ
Coupler
นะ
Quick Coupler
Quick Copper
ตัวปลดเร็ว
ปลดเร็วนะไม่ต้องไปถอดสลักเหมือนสมัยก่อนแล้วนะ
ใช่ครับ
ปรับตัวนี้คือคือปลดออกเลยนะครับ
สลับตัวนี้
อืมอ่ะ นี่ อ๋อแค่แค่นี้
แล้วก็ แล้วก็กดอ่าแล้วก็
ปลดเลยอืม โอ้โหเขาได้ ทุกคน สวยนะครับ
ราคาหนึ่งหกเก้า
สีเขาเรียกว่าสีอะไรพี่
สีอะไรนะครับ
สีของเขาเรียกว่าสีโทนเหลืองเหลืองเนาะ
สีเหลืองสีเหลือง
เหลืองสีเหลือง
หลายท่านบอกว่าอยากจะทราบส่วนลด
แมคโคร สีนี้ สวย
ราคาหนึ่งหกเก้าเก้า
ส่วนลดของเรา
อ่า
ถ้าจองในงานเหลือหนึ่งสี่เก้าเก้า
เนี่ยไม่มีนะคะหลัก
เอา ค่าตัวของเขาอยู่ที่
หนึ่งหกเก้าเก้า
หนึ่งล้านหกแสน
เก้าหมื่นเก้าพัน
เก้าสิบเก้าหมื่นเก้าพันนะ
อ่าถ้าถ้าจองวันงานเหลือหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อ๋อ ถ้าจองในงานนี่หนึ่งล้านสี่แสน
เก้าหมื่นเก้า
เก้าหมื่นเก้าพันบาท
ถ้าปกติหนึ่งล้านห้าแสน
อ๋อ
รอบนี้โคมัสสุให้
เก้าหมื่นเก้าพัน
อ๋อ
ส่วนลดหนึ่งแสนบาทเต็ม
โอ้โห แล้วตัวนี้ดาว
หนึ่งแสนบาทแบบ
ห้าเปอร์เซ็นต์เริ่มเริ่มดาวห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์
คูปอง
เติมดาวห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ
ไม่ได้ลดสเปค
มีมีโปรลูกค้าเก่าไหม
ลูกค้าเก่าลูกค้าเก่ามาคุยกันครับมี
แรงทุกอย่างให้เต็ม
ลูกค้าเก่ามีไหมอ๋อมีมีมีส่วนลดเนาะ
มีครับมีเดี๋ยวมาคุยกันครับ มีส่วนลดไหมเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีก
ส่วนลดแสน
อ่ามาคุยกันเนาะลูกค้าเก่านะครับ
ทีหนึ่งครับมาคุยกันได้ครับ
นะคะวันนี้อยากเป็นลูกค้าบุรีรัมย์เพิ่มเติม
อื ม นี่ครับตัวนี้นะครับผม
หน้าตาดูสดใสนะคะ
เราเห็นว่ามีระบบอ่าระบบปลดนะปลดไวนะครับผมเข้ามานะครับนี่
<laughs>
นี่ครับ
นะคะ
เอ่อตัวนี้นะครับผม
แสน
รูปทรง
ท้วน
รูปทรงของเขานะครับผม body อะไรต่างๆเนี่ย
ส่วนลดที่ให้
อ่า
ลูกค้าที่
เขาจะเน้นในเรื่องของการ
เท่านั้น
อ่าใช้ในพื้นที่แคบนะครับผม
เอกสิทธิ์ วันเท่านั้นค่ะถ้าหากว่าผ่าน
พื้นที่แคบ นะ
ก็ไปขายกอง
เข้าไป
ตูด จะไม่ยื่นออกจากล้อแท็กนะครับผมตัวนี้นะครับ
ได้
อ่า ไม่ยื่นออกจากล้อแท็กครับผม
แน่นอนค่ะ
อ่าเขา
เรา
ส่วนช่วงล่างก็จะชุดเฟรมก็จะมีผานผานอ่าผานหน้านะครับผมผานหน้าใบดันนะครับผมสำหรับปรับต่างๆนะครับผม
ที่สุด นะคะไม่ต้องไปรอช่วงปลายปีเลยค่ะรอบนี้มาถึงบุรีรัมย์ทั้งที
อ่า roller ในตัวนี้นี่
ชาวบุรีรัมย์จริงๆนะคะท่านไหนที่มี
กี่ตัวนี่
plan อยากจะซื้อรถขุดเพิ่มเติมเพื่อขยายธุรกิจ
roller น่าจะประมาณห้าลูกนะครับผมห้าลูกนะครับ
โอกาสมากขึ้นนะคะ
นะ roller ห้าลูก
ที่รู้สึกว่า
ภายในก็
ที่ใช้อยู่เนี่ย
กว้างขวางพอสมควรเหมือนกันนะครับผม
หรือว่ารู้สึกว่าใช้งานแล้วมันไม่ตอบโจทย์ในหลายๆด้านอยากให้มาเปิดใจจริงๆนะคะของเราเนี่ยนวัตกรรม
นะ อ่ะ ระบบ แอร์นะ
ญี่ปุ่นค่ะแล้วก็
แอร์
อยู่มา
ปรับอากาศนะผม
โอ้ ห้าสิบหกสิบปีแล้วนะคะแล้วก็ปีนี้ต้องบอกว่าเรามาหกคนนะคะกับลูกค้าลดหนึ่งแสนบาททั้งสองรุ่น
อืม อืม เออโอ้
นี่ครับผมทิศทางแอร์
เลยนะคะ
ช่องแอร์ก็
รุ่นนี้เนี่ยนะคะที่บอกว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ
อ่า ฮะ
จากปกติ
ให้ดูให้ชัวร์นะพี่นะกี่ช่องนะ
หนึ่งสองแปดเนาะ
สาม
สี่เหรอ
ครับ ตรงนี้สาม
ฮะ
หนึ่งล้าน
ตรงนี้สาม
ข้างหลังข้างหลังมีด้วยไหมข้างหลัง
เป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่
อืม
หนึ่งล้านเอ็ดถ้วน
นี่ หัวยกได้
เอ็ดที่เป็น
แอร์สามช่องนะครับผมแอร์สามช่องนะครับ
แมนหัวยกได้สองเลย
หนึ่งแสนถ้วน
นะแล้วก็ รุ่นนี้หัวเก๋งนี่ยก
เราเหมือน แบบ
ยก service ได้ครับผมนะ
ลดไปแสนแปด
<laughs> เออ
นั่งได้นั่ง
เออยกได้นะครับผม
ล้าน แสน
นี่ครับ
ไม่อึดอัดพี่กว้างครับพี่ลองนั่งดู
นี่ครับอันนี้คือชุดชุดยกนะเหมือนฝากระโปรงรถเลยนะ
เหมือนเดิมแต่ขอลดแสนหนึ่ง
ยกได้ครับผม เออ
แล้วก็สำหรับ
ประตูก็
ค่ะเป็นขนาดกลาง
บานเลื่อนมานะ
กว้างไหมพี่
ประตูบานเลื่อนนะครับผมบานเลื่อน
ปกติเนี่ย ล้านเจ็ด
นะครับ
ร่วมกัน
อืม
เนาะอุ้ยเสียงดังนะคะ
นี่ทางทางในมันกระโลง
อืม
ปกติล้านเจ็ด
อยู่นะ เครื่อง
อืม
วันนี้
เนี่ยค่ายน็อตค่ายน็อตบนนี้ออกที่โตยกหัวขึ้นได้เลย
ใจเย็นนะคะ วันนี้ลดเหลือ
<laughs>
หนึ่งสี่เก้า
ของเก่ามีไหมพี่
จริงๆก็บอกว่าลดมากกว่าแสนหนึ่งแบบนี้ละกันเนาะวันนี้
ของผมผมใช้ป๊อปแคทมันไม่ยกหัว
อ๋อ
เหลือ
ไม่ได้อันนี้มันสแนป
เออ
เกือบล้าน
ง่ายพี่
เอ๊ะแคทไม่ยกได้ไหมรุ่นใหม่
ห้าหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นค่ะ
ไม่อี
ลดเยอะมากๆนะคะถ้าหากว่าใคร
ห้าห้ายกหัวยังไม่ได้เลย
อ๋อ
ไม่ใช่แคทของผมป๊อปแคท
เคยใช้โคมัสสุท่านจะรู้
แมว
บ๊อบแคท
เลยว่าไม่
เปล่าไอ
บ็อกแคทเนอะ
เคยได้ส่วนลด
ใช่ขาว
บ็อกแคท
จัดหนักจัดเต็มขนาด
ส้มอ่ะ
อ๋อบ็อกแคทบ็อกแคท
นี้สวัสดีค่ะ
นะครับ
สวัสดีอาเทียอาซอด้วยนะคะ
นี่ครับ
สวัสดีทุกท่านด้วยค่ะ
เครื่องยนต์
สวัสดีค่ะ
สี่สูบครับผม โอ้เครื่องยนต์ดิ
ล้านหนึ่งกับล้านสี่เก้าค่ะวันนี้ฟันธงเลยว่าเป็นดีลที่ดีที่สุดแล้วตั้งแต่เปิดตัวมา
ดูข้างในครับผม จะมองยากหน่อยนะครับผมนะ ระบบ อ่ากรองระบบ หม้อน้ำนี่ก็จะอยู่ด้านขวามือนะครับ
ให้เฉพาะ พีๆอาเฮียอาซอที่จองภายในงานค่ำคืนนี้เท่านั้นค่ะ
อืม่ ชุดเฟรมชุดช่วงล่างนี่ก็ แน่นนะฮะแน่นทุกคนแน่นนะเออ
ท่านไหนที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะคุณพี่
นี่ครับ โอ้ราคา
เดินตะเลิด
ราคาน่าสนนะครับผมราคาน่าสนนะครับ นี่ นี่ครับ
ใช่แล้วนะคะ
นี่ เอาอยากได้รุ่นไหนก็
อย่าเดินเตลิดน้องหนูไปนะคะ
ติดต่อศูนย์ตัวแทนจำหน่าย
แล้วท่านไหนนะคะที่ลงทะเบียนในวันนี้ค่ะเดี๋ยวหนูจะเขียนรายชื่อ
ทุกสาขานะครับผมนะครับ ของโคมัสุนะครับผม
ในกระดาษชิงโชคให้ค่ำคืนนี้เรามี
นะ
เออพี่
น้ำยาหล่อเย็น
พี่ขับรถออกมาเบิ่งเลยมาล่องก็ได้ครับ
แจกมีหมอน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจำหน้าไม่ได้เลย <laughs> ป๋า โอ้ป๋าชาติรอขึ้นกว่าเดิมเลย
วิลเลียมเมสซี่ค่ะ
เอาเดี๋ยวมาดูนะ
เอฟวันแจก
อ่ะอ่าอ่าป๋า
เพราะฉะนั้นถ้าท่านลืมลงทะเบียนท่านจะไม่มีรายชื่อในการชิงโชคของพรีเมียมนะคะ
เอาไหนอ่ะ ไหนวลีเด็ด
สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ
เพิ่มโคมัสสุเป็นเพื่อนนะเวลาที่มีข้อมูลอัปเดตข่าวสารกิจกรรมโปรโมชั่นต่างๆจะได้ไม่พลาดแล้วเวลาที่ท่านมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่
<laughs> ป๋าชาตินี่ก็มานะเออ นี่ นะครับเอา งานนี้งานนี้คนดัง เมืองบุรีรัมย์ครับผม มา
การเคลมการแจ้งปัญหาหรือการถามอะไร
มาอัปเดตกันนะครับผม อ่ะ
ท่านสามารถที่จะติดต่อ้
โอ ย
มีอีกหนึ่งช่องทาง
อยากได้อีกคันนะ
ก็ถือว่า
อยากได้อีกคัน
สะดวกสบาย
อืม
สิบเอ็ด สิบเอ็ดแสนเอง
ล้านกว่าบาทเอง ถูกมากครับผม นะครับเอาใครสนใจนะครับผมก็ มาจับจองก็ได้ครับผมนะครับ ราคาสามตันนี่ ล้านหนึ่งแสนนี่ครับผม
สิบห้าแสนป่ะ
ซื้อใน ซื้อในงานมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับผม ป๋าชาติ
หลักฐานมีอะไรบ้าง
ถ้าหากว่าเรามีการเล่นเกมหรือการจับฉลากนะคะ
แกแกแกมีบริษัทเป็นส่วน
เอาก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนใครสนใจก็ ติดต่อทางเสี่ยนุ้ยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวดูแลให้นะครับ โทรมา ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับ นะครับก็ราคานี่ก็ ยั่วน้ำลายเหมือนกันนะครับผมนะครับ
อย่าลืมค่ะ
เอาย้ำราคาอีกครั้งครับผมอ่าตัวสามตัน อ่าราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนครับผม ราคาในงานนะครับ ส่วนอ่าเจ้าสี่ตันครึ่งตัวนี้อยู่ล้าน
นะคะ อะไรรถสูงสุด
ล้าน
สี่เก้าเก้าวันนี้
ล้านล้านสี่เก้าเก้านะวันนี้ <laughs> เออ นะครับอ่า พี เอ็ม ยู
สามพัน
สามพันชั่วโมงนะครับสามพันชั่วโมง
หนึ่งแสนบาทแบบไม่มีอะไรมากั้นเลยนะคะทุกอย่างยังได้เต็ม
ก็บรรยากาศภายในงานนะครับผม ต้องขอบคุณโคมัสุด้วยครับผมในงานนะครับ ในงานแล้วก็มีการจัดเลี้ยงนะผมจัดเลี้ยงลงทะเบียนนะครับ นี่ลงทะเบียนนี่สวัสดีครับ โอ้โห
มาร่วมงานวันนี้นะคะสแกน คิว อาร์ code ค่ะรับหมวกของเราได้เลย
อ๋อ
แล้วตอนกลางคืนนะคะก็ยังมีการจัดรางวัลด้วย
มีจัดรางวัลด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อยากให้อยู่จนจบงานเลยค่ะวันนี้
ครับอืม โอ้โหโคมัสุนี่จัดเต็มนะ
เรามีโชว์รูมนะคะหรือว่าศูนย์บริการนะคะ
ไหนลงทะเบียน
สาขาทั่วประเทศไทยนะคะต้องบอกว่าค่อนข้างครอบคลุมมากๆนะคะถ้าหากว่าท่านซื้อไปเนี่ยอยู่ใกล้ศูนย์ไหนเราเองนะคะ
วันนี้ก็โคมัสุครับผมต้อนรับด้วย
แวะเข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้อาหาร
อาหาร รสเด็ดเลยนะครับผมนี่ อาหารรสเด็ดเลยนะครับนี่น่ากินมากครับผม น่ากินมากครับ
ที่
โอ้ อ่ะ
เครื่องดื่มเป็นยังไงคะ
จัดต้อนรับพี่น้องชาวบุรีรัมย์ครับผมงานในวันนี้นะครับผมก็ เต็มที่ครับผมนะแล้วก็
ลงทะเบียน
ร่วมสนุกกับกิจกรรมครับผมลุ้นรับรางวัลนะครับผมก็
นี้นะคะดิฉันก็ใจไม่ค่อยดีนะคะ
อ่ะ ฝากกันด้วยครับผมเราจะชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
เบอร์อะไรเอ่ย